สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มาดูดวงกันต่อนะครับ วันนี้เป็นการดูดวงไพ่ยิปซีรายอาทิตย์นะครับ เป็นของราศีสิงห์นะครับ โดยจะเป็นการดูดวงในเรื่องของการงานการเงินนะครับ โชคลาภแล้วก็ความรักนะครับ ชาวราศีสิงห์นะครับ เตรียมตัวดูได้เลยนะครับ ว่าช่วงนี้การงานการเงินนะครับ เป็นอย่างไรนะครับ ความรักเป็นอย่างไรมาดูกันเลยครับ ใบแรกนะครับ การทำงานนะ ราศีสิงห์ใบแรก The High Priestess นะครับ ใบที่สอง สี่เหรียญนะครับ Four of Pentacles ใบที่สามนะครับ Ace of Wands นะครับหนึ่งไม้เท้า โอเค การทำงานนะของชาวราศีสิงห์ในช่วงนี้ การงานนะครับ ถ้าใครที่ทำธุรกิจอยู่นะครับทำการค้าขาย ช่วงนี้เป็นช่วงที่ ก็ค่อนข้างโอเคสำหรับคุณนะ เป็นการเริ่มต้นที่ดีนะครับ มีงานเข้ามาทำเงินให้คุณได้นะครับ การค้าขายดีไหม ถือว่าดีนะครับ แต่อาจจะไม่ได้ รวดเร็วนะครับ เงินที่ได้อาจจะไม่ได้รวดเร็วตามความหวังของคุณนะ แต่คุณได้แน่ๆนะครับ การงานครั้งนี้ก็มีอุปสรรคไปบ้างนะครับ แต่ไม่ได้หนักหนาสาหัสอะไรนะครับสำหรับคนที่เป็นลูกจ้างนะครับทำการเป็นลูกจ้างทำงานบริษัทอะไรอย่างนี้ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ คุณค่อนข้างที่จะยุ่งๆนะครับ เรื่องการทำงานอาจจะมีโปรเจกต์ใหม่ๆที่เข้ามาในความรับผิดชอบของคุณนะหรือมีหน้าที่ใหม่ๆที่ได้รับการมอบหมายจากเจ้านายนะครับ แต่ช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงที่ดีนะ การที่เราได้รับการมอบหมายงานใหม่ๆนั้นก็หมายถึงว่าการที่เรา เจ้านายของเราอาจจะเห็นว่าเรามีความสามารถนะครับ หรืออาจจะนะครับการอาจจะได้รับ ค่าตอบแทนจากงานใหม่ๆที่เข้ามานะครับ เพิ่มขึ้นนะ หรืออาจจะต้องรอสักระยะนะครับสำหรับบางท่านนะครับ แต่โดยรวมแล้วราศีสิงห์ตอนนี้นะครับ การทำงานถือว่าเป็นช่วงเวลาแห่งการ เริ่มต้นนะครับทำอะไรใหม่ๆนะครับ เป็นช่วงเวลาที่โอเคนะ ไม่ได้มีปัญหาอะไรที่รุนแรงนะครับ ถือเป็นช่วงเวลาที่โอเคอยู่นะครับสำหรับการทำงานการเงินเป็นอย่างไรบ้างใบแรกนะครับ สามไม้เท้า ใบที่สองอัศวินดาบ ใบที่สาม Strength นะครับ โอเค การเงินของชาวราศีสิงห์ในช่วงนี้เนี่ย ค่อนข้างจะตรงตัวกับคนราศีสิงห์เลยนะคือต้องเป็นคนที่มีความเข้มแข็งนะครับ การเงินนะครับ ต้องทำมาหากินนะครับ <laughs> ได้เงินมาจากการทำมาหากินที่ค่อนข้างที่จะเหนื่อยนะครับในการทำมาหากินกว่าจะได้เงินมา แต่นะครับด้วยความที่คุณเป็นคนมีความสามารถอยู่แล้ว เรื่องการเงินของคุณในช่วงนี้อาจจะไม่ได้ดีเหมือนราศีอื่นแต่นะครับด้วยความสามารถของคุณความขยันขันแข็งในการทำงานของคุณก็จะทำให้คุณสามารถที่จะผ่านช่วงนี้ไปได้นะครับ เรียกได้ว่าถึงแม้ว่าอาจจะไม่ได้ โชคลาภแต่ ไพ่ทางด้านการเงินอาจจะไม่ได้ดีเหมือนราศีอื่นนะครับแต่ว่าช่วงนี้อาศัยความเข้มแข็งแล้วก็คุณสมบัติส่วนบุคคลของคุณเนี่ยก็จะสามารถทำให้สถานการณ์มันดีขึ้นได้นะครับ อย่างที่บอกครับขยันทำงานตั้งใจทำมาหากินยังไงก็ไม่อดนะครับ เป็นช่วงเวลาที่อาจจะต้องใช้เวลาอีกสักระยะหนึ่งนะครับใช้ความสามารถของคุณใช้ความเข้มแข็งนะครับใช้การแข่งขันของคุณเพื่อที่จะผ่านช่วงเวลานี้ไปนะครับช่วงนี้ก็เป็นกำลังใจให้นะครับผม โชคลาภเป็นอย่างไรนะสำหรับชาวราศีสิงห์ใบแรก Page of Cups ใบที่2 King of Cups นะครับและใบสุดท้าย2ไม้เท้านะครับ ชาวราศีสิงห์ช่วงนี้ เสี่ยงโชคได้ไหมบอกเลยว่าโชคของคุณค่อนข้างโอเคนะ ถ้าคุณเป็นคนที่ชอบเล่นหวยนะครับเล่นลอตเตอรี่นะครับเล่นหุ้นช่วงนี้เป็นช่วงที่ ต้องบอกว่าคุณมีโชคนะคุณเล่นแล้วคุณมีโอกาสที่จะได้ตามที่คุณหวังอะ่ะ แต่ก็ต้องเตือนไว้นิดนึงทุกครั้งแหละที่ผมเตือนก็คือคนที่ชอบเสี่ยงโชคก็ขอให้เสี่ยงอย่าง มีสตินะครับใช้ ความคิดในการเสี่ยงโชคด้วยนะครับใช้เงินอย่างพอดีนะครับในการเสี่ยงโชคไม่งั้นก็ถ้าเกิดเราเสี่ยงไปแล้วแล้วมันไม่ได้ตามที่หวังสุดท้ายความเดือดร้อนความทุกข์มันจะอยู่ที่เรานะครับแต่ช่วงนี้ชาวราศีสิงห์โอเคนะถ้าคิดจะเล่นหวยเล่นลอตเตอรี่ผมคิดว่าคุณโชคดีกว่าหลายราศีแหละอ่ะ คุณมีโชคแหละช่วงนี้นะครับอ่ะต่อกันที่ความรักนะครับของชาวราศีสิงห์ ใบแรกนะครับความรัก Ten of Pentacles นะครับ10เหรียญ ใบที่2 Queen of Pentacles นะครับ ใบสุดท้ายนะครับของความรัก Empress นะครับ ว้าวช่วงนี้ชาวราศีสิงห์ความรักของคุณดีเลยนะ ไม่ว่าคุณจะเป็นคนที่ มีความ เป็นโสดอยู่นะครับถ้าตอนนี้คุณเป็นโสดอยู่ก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับคุณนะคุณมีความสุขกับความเป็นโสดของคุณหรือคุณเป็นโสดแล้วมีคนที่ตรงตาตรงใจแล้วก็ถูกใจคุณเข้ามานะครับให้คุณเข้ามารักคุณมาจีบคุณนะครับเป็นช่วงเวลาที่ค่อนข้างโอเคเลยนะ เพียงแต่ว่าผมไม่แน่ใจว่าคนที่เป็นโสดถ้าเป็นคุณผู้หญิงไม่แน่ใจว่าคุณผู้หญิงที่เป็นโสดอยู่ตอนนี้เคยมีความรักและยังติดใจอยู่กับความรักครั้งก่อนที่มันอาจจะเคยมีแล้วมันจบไปแล้วหรือเปล่านะครับเพราะว่าเรื่องใหม่ๆที่เข้ามาก็เป็นเรื่องที่ดีสำหรับคุณนะ คนที่ชอบคุณก็ดูเป็นคนที่พร้อมที่จะดูแลคุณนะครับแล้วก็มีความพร้อมมีความจริงใจให้คุณทีเดียวนะครับ สำหรับคนที่เป็นโสดช่วงนี้แล้วอยากมีคู่นะครับช่วงนี้เดินหน้าได้เลยครับถ้าชอบใครนะครับก็อย่างที่บอกครับถ้าเราเริ่มต้นที่ตัวเราเองมีเสน่ห์นะครับเราทำตัวเองให้ดี โอกาสที่เราจะสมหวังกับคนที่เราชอบมันก็มีความเป็นไปได้มากนะครับ ส่วนคนที่มีคู่นะครับช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่มีความสุขสำหรับคุณนะ เป็นช่วงเวลาที่คนรักก็ดูแลคุณนะครับเป็นช่วงเวลาที่คุณเองก็รู้สึกมีความสุขกับความรักนั้นๆนะค่อนข้างที่จะมีความสมบูรณ์พร้อมในเรื่องของความรักนะ ก็นะครับสำหรับชาวราศีสิงห์ในช่วงนี้อย่างที่บอกนะครับเรื่องการเงินนะครับเป็นช่วงเวลาที่คุณต้องใช้ความพยายามนะครับใช้ความสามารถส่วนบุคคลและความอดทนความเข้มแข็งส่วนบุคคลในการผ่านช่วงนี้ไปนะครับการเสี่ยงโชคแน่นอนครับช่วงนี้ผมคิดว่าคุณมีโชคที่จะ เป็นราศีที่ค่อนข้างที่จะมีโชคในระดับหนึ่งเลยนะครับการทำงานก็ไม่มีอะไรมากนะครับอาจจะมี เป็นช่วงเวลาที่อาจจะมีความล่าช้าในการทำงานบ้างนะครับแต่ไม่มีอะไรน่าห่วงนะครับความรักดีครับไม่ว่าจะเป็นโสดหรือว่าเป็นคนมีคู่ค่อนข้างที่จะโอเคเลยดีกว่าหลายๆราศีนะครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับชาวราศีสิงห์นะครับถ้าชอบนะครับการดูดวงสั้นๆในระยะเวลาเป็นรายอาทิตย์แบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ